ยซ้ายเนี่ยไอ้ละอองฝุ่นอ่ะมันเข้าตาน้อง
คุณอ่ะ
มันเป็นยังไงลูก
เป็นยังไง
เพิ่งจะสังเกตนะตาเป็นสีฟ้า
เป็นยังไง
มันหัวตาเห็นว่าแดงๆเอ้ยคนนั้นดอก
น่ะ มันเป็นยังแต่มันแอบซื่อๆมันแอบแปลวซื่อๆเอาโอเค
เดี๋ยววัดไข้พี่ซ้ำอีกทีหนึ่ง
จับ GPS มาด้วยนี่
ไม่ มันแล้วแต่จังหวะ
เพชร
ขวดน้ำดื่ม เพราะว่าต้องเอาขวดนี้แหละ
หล่อเลย หล่อเลย
อันนี้เปลี่ยนเป็นถุงใหญ่เออวัดไข้ก่อนก็ได้ มันบ่ไข่ดอก เสียบตูดเลย
นี่วะ เป็นเกาๆ อีหนูแป๊บเดียว ไม่เป็นลูกเอานิ้วไป
เฮ้ย ต้าแคนฉลาดมากเลยอ่ะ
เอานิ้ว
นั่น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 เออ
โอเค
เออน่ะนะเออฉลาดมากเลย
โอเค
รู้แล้ว หนูรู้แล้ว
อ่า
นี่จะสิซ้อนน้ำดินละบันนี้
เปียกมืดละมึง เปียกมืดละเอาเอ้ยรอเลยเจ้าแคน
หนูรู้แล้วแม่หนูรู้แล้วนะ
ถ้าหมามากัน
จ้า เอาไปสตาร์ทรถเปิดแอร์น้ำเด้อเดี๋ยวจะเอาขึ้นเปิดแอร์น้ำเด้อ
เสื้อเอาตัวไหนบ้างคะ
นี่แล้ว
ตัวนั้นแล้วก็
เอาตัวนี้ครับ
สีนี้
เออ
เดี๋ยวว่าสิจูงหมาหรือล่ำน้ำเด้อ
บ่ขึ้น
รอแล้ว
เราบ่ขึ้นดอกลำ ใช่แต่พอสองอาทิตย์บ่เนาะมันสิตัวใหญ่
อันนี้ได้รอบเดียวตรงหลังอะได้อยู่ค่ะแต่ว่าตรงกระดุมเราอาจจะไปปรับ
ไม่แม่กงนี่ไง
อ๋อ เอาไปว่ามันจะเล็กไหม คนลงเอาคนลงไปแล้วดิ
ต้องวกมาหาเต้าแคนหน่อย เดี๋ยวจะหาว่าแม่หญิงโอ้ยลืมเต้าแคนแล้วเหรอ ทำไมเต้าแคนไปฉีดยาวันนี้แม่ไม่ได้ไปดูรายละเอียดนะแต่ว่า แม่มาดูตอนที่ว่ากำลังจะกลับแล้วคือชุดเต้าแคนหล่อมากเขาเรียกอะไรลูกทักซิโด้ <laughs> เต้าแคนใส่ชุดทักซิโด้นะมีผูกโบ โอ้ยมีวาสนาค่ะเต้าแคนเอ้ยลูกเอ้ยเนี่ยต้องชื่นชมไอ้ยายไล่นะคะดูแลเต้าแคนอย่างดีพาน้องไปหาหมอไปฉีดยาโอ้ยเรามีบุญแต่แม่ว่านะเต้าแคนตาสีฟ้านะเว้ย ตาเหมือนฝรั่งเลยนะเต้าแคนนะเออแปลกว่ะวันนั้นแม่ดูเอ้าเต้าแคนคือตาสีฟ้าว่ะ มีบุญมาก แล้วก็นางแบบว่าเขาเอาน้ำสอดลงมาในกรงน่ะ รู้จักฉลาดได้ไปเลียกินน่ะ โอ้ยฉลาดเต้าแคนฉลาดมากทุกคน แล้วนี่พ่อกันใช่เลยยายไล่ซื้อเสื้อผ้าหลายชุดนะจ๊ะ ต่อไปนี้เต้าแคนจะใส่เสื้อผ้าแล้ว <laughs> โอ้โหสุดๆอ่ะบุญมีบุญเหลือเกินลูกเอ้ยเต้าแคนเจ้าเคยมีบุญแท้ลูกมาค้ำมาคูณมาฮอดก็ได้เงิน 20,000 30,000 40,000 แล้วก็มีการดูแลอย่างดีพาไปฉีดยาใส่เสื้อผ้าให้พุ่นน่ะอุ้ยแม่เพิ่งรู้ว่าเสื้อผ้าหมาเดี๋ยวนี้มีแบบนี้ด้วย เพราะแม่ไม่เคยเลี้ยงหมาแล้วก็ไม่ได้ไปดูอะไรมากมาย แต่ว่า เต้าแคนเนี่ยทำให้เราได้หันมาดูว่าการใช้ชีวิตของหมาเป็นยังไงแบบเนี้ยค่ะ มันน่ารักอะแล้วเขาแบบเขารู้สาเขาฉลาด ฝากเนื้อฝากตัวเหมือนวันนั้นที่แม่ดูเพิ่นกัดกันกับอันเสียงพิณน่ะเสียงพิณกับบ่ยอมเนี่ยผู้เป็นน้องก็ได้โอ้ยบ่ธรรมดาเลยค่ะพี่น้องค่ะนะคะคลิปนี้แม่จะมาพูดถึง เต้าแคนนะเต้าแคนแต่แม่ไม่รู้ว่าตอนที่ ยายไลพาไปหาหมอตอนแรกน้องเป็นอะไรว่าสิพาน้องไปฉีดยา พบหมอด่วนเนี่ย แต่แม่ดูก่อนว่า อาหารของคนเพราะมีผงชูรส อ๋อ อ๋อห้ามกินอาหารของคน อ๋อ
จะไปฉีดยาแล้วมีมันมี7ตัวเขาให้
มีสีนี้อยู่เตี๋ย นึกว่ามีแต่สีดำ
จะเบิ่งคลิปเขาอยู่ติ
เบิ่ง
อันนี้เต้าแคน ฉีดมันมีอะไรบ้างวัคซีนเข็มแรก
อันนี้นั้นอายุยังไม่ถึง2 เดือนอันนี้ไม่ถึง3
ไม่ถึง
เดือน
2 สิงหาครบ2 เดือน ฉีดวัคซีนซื่อๆนี่มั้งเนาะวัคซีนรวมบ่เห็บหมัดเออใช่ใช่
ฉีดวัคซีนรวม 5 โรคจ้ะ ให้มันเป็นยากินอ๋อถ้าไม่ถึง2 เดือนกินได้ไหม
ไม่
เดี๋ยวต้องรอหมอ
ไม่ต้องให้มันกินหรอกฉีดธรรมดาเฉยๆหรอ
ถ้าเด็กขนาดนี้ฉีดไม่ได้ค่ะพ่อ
ยังฉีดยังก็ได้เลย
พอเหรอ
อืม
ต้องกินอย่างเดียวเหรอ
ยากินปลอดภัยกว่าแต่ว่าเดี๋ยวยังไม่ถึง2 เดือนรอถามหมอก่อน
รอถามก็ได้
น้องอะไรลูก
แคนเต้าแคน
นะเอามาตัวเดียวบ่ค่ะ
แมน กินแล้วก็มาได้ดิกินนุ่ม
พอเราเป็นพันอย่างแม่แล้วเป็นหมาแท้บ่มัน
ลาบราดอร์
ที่อยู่เป็นบ้านเลข
ลาบราดอร์
มีกรงมีกรงบ่ เออขอดูกรงหน่อย
มันไม่ดีหรอก
ฮะ
มีไข้ไหม
สาวน้อยเพชรบ้านแพงเลย118บ้านพักหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงเลย
ไม่มีไข้
ไม่มีอะไรเนาะไม่มีไข้
ไม่มีไข้ค่ะฉีดได้กินได้ถ่ายเป็นก้อน
ถ่ายเป็นก้อนธรรมดาไม่เป็นน้ำไม่เป็นอะไร กินเข่าดีเยี่ยวดีแต่
เปล่า ใครยังบ่ลง
ให้มันกินอาหารเหลวหน่อยไหม
พอเปลี่ยนกิน
เม็ดบอก
เปลี่ยนกินอาหารเม็ดได้เลยค่ะถ้ารู้สึกว่าเราหยำบ่ได้ก็แช่น้ำก็ได้
โอเค อ๋อแช่นมแพะอะไรพวกนี้นะ
บ่ให้แช่นม
อ๋อ
ถ้าสิแช่น้ำได้นมให้กินต่างหาก
อ๋อต่อไปให้กินอาหารเม็ดได้เนาะแช่น้ำโอเค
ได้ ใช่ ถ้าจะกินนมให้กินแยกกับอาหารเม็ด
โอเครับทราบ
เพราะว่านมมันแบบว่าเขาแช่ไว้แต่ชั่วโมงนึงกินบ่หมดมันก็
เดี๋ยวขออาหารเม็ดให้ถุงหนึ่ง
ได้ค่ะ
เอาถุงเบิ่มๆหน่อย แล้วก็ขอกรงเขาจะเดินสายไปลำนะเนี่ย
เอาไปน้ำเตี๋ย
ไปนั่มเอาไปสัก2 เดือนแล้วเอาไปอุบล ตอนนั้นมัน
อืม แต่เต้าแคนอ่ะมันยังไม่ถึง2 เดือนแต่มันตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่มากทุกคนแล้วก็ รู้สึกว่า คุณหมอเขาว่าไม่ให้ฉีดยาเพราะน้องยังเล็กอยู่น้องยังไม่ถึง2 เดือนแต่ว่าตัวใหญ่มากเนี่ยโอ้ยยายไล่เลี้ยงดูดีอีหลีค่ะสมเพิ่นมากึ่มมากค้ำมาคูนกันว่าสิมีลูกมีเขาเอิ้นว่าจะมีห้องนอนส่วนตัว <laughs> เต้าแคน มีห้องนอนส่วนตัวแล้วนั่นก็คือกรงของเขา เนี่ยยายไล่ก็ดูแลดีดี FC ก็มีความสุขค่ะตื่นเช้ามายายไล่ไม่ต้องทำอะไรถ่ายแต่เต้าแคนเราก็ยอดวิวเราก็ปังแล้ว เราก็พลอยไปดูด้วยมันมีความสุขความสุขที่ได้ดูเต้าแคนเนี่ยคือมันไม่มี จริตจักก้านแล้วมันก็ด่าเราไม่เป็นด้วยอ่ะ <laughs> ใครอยากมีความสุขนะคะแบบความสุขที่แบบว่า ไม่ต้องแบบว่า ความสุขแบบธรรมชาติแบบนี้นะความสุขที่ได้มองได้เห็นแบบเนี้ยไปเบิ่งเต้าแคนเลยค่ะมีแต่ความน่ารักพอเบิ่งเต้าแคนก็คิดฮอดอีหลาเด้เพราะว่าเป็นหมาของอีหลาอุ๋งอิ๋งเนาะเหมือนแม่หน่อยแล้วว่าโอ๊ยเสียดายเจ้าเอาลูกข่อยมาหยังเอามาคืนข่อยเด้อเราว่าแต่ฉันรู้นะพวกเธอรอให้แม่ขึ้นไลฟ์สดใช่ไหมจะไปจะไป <laughs> เดี๋ยวแม่ก็ขึ้นไลฟ์สด แม่ไลฟ์สดก่อนก็ได้แล้วค่อยมากินส้มตำ แม่ก็หิวข้าวเหมือนกันแม่กินแต่ตอน11 โมงมั้งวันนี้แม่ก็ตื่นสาย เพราะว่าเมื่อวานนอนตื่นเมื่อวาน วันที่เปิดฤดูกาลตื่นเบิดคืน มาจอบเบิ่งอีหล่า เพราะว่าแม่ก็ไม่ได้ห่วงบอสห่วงอีหล่าหรอกกูนอนไม่หลับเองก็แค่นั้นนะคะทุกคน คลิปนี้นะ เว้าถึงแต่เต้าแคนก็จบคลิปแล้ว 5 นาที <laughs> 10 นาที คือเต้าแคนเนี่ยเขาจะมีห้องส่วนตัวแล้ว ยายไล่ว่าสิพาออกคอนเสิร์ต 2 เดือนแล้วว่า มันก็ได้หมด เพราะว่าไปรถส่วนตัว แต่ถ้าสมัยก่อนถ้าเราไปรถบัส ไปกับวงมันเนี่ยมันก็จะยุ่งยากเนาะ นี่เพิ่นมาก็เพิ่นมีบุญ พ่อกรรชัยหรือยายไล่เราก็มีเงิน มีเงินซัพพอร์ต แล้วก็มีรถส่วนตัว ราคาหลายล้าน มีบุญ ยายไล่ก็ดวงเราดีดีได้ คือว่าคนที่ใกล้ชิดอีหล่าที่ทำเพื่อลูกอุ๋งอิ๋งเนี่ย แม่มองว่าพวกเขาได้รับปาฏิหาริย์ ได้รับสิ่งมหัศจรรย์ แม่หญิงก็ได้รับนำเด้อ โอมอุ๋งอิ๋งเอ้ย ขอให้ได้ขายบ้านก่อนนะลูก 457/9 เนี่ย โอมอุ๋งอิ๋ง โอมอุ๋งอิ๋ง ขอให้ป๊าป๊าทำราชบัง ขายบ้านได้สำเร็จได้แม่ ภายในเดือนนี้มีคนติดต่อมาสาอีหล่าเอ้ย ไปดึงคนใจดี คนใจมีวาสนา แล้วก็เจ้าของบ้านเนาะ ให้มาซื้อให้ได้สำเร็จ แม่สิโอนให้อีหล่าเลย คันเขามาซื้อภายในเดือนนี้นะ โอนให้ 20,000 เลยค่ะ ให้เขามาตัดสินใจซื้อ และให้เขาวางเงินมัดจำนี่ โอนได้เลย แล้วก็ให้มันมีการตกลงที่ชัดเจน หรือเขาซื้อเงินสดยิ่งดีค่ะ ให้เขาซื้อเงินสดแฮ่งสิดี คนสุราษฎร์นี่ก็รวยหลายอยู่ได๋ นะคะ ทุกคนก็คลิปนี้แม่ก็ยังมาพูดถึงเต้าแคน เพราะว่าถ้าไม่พูดอะ FC จะว่าแม่ลืมเต้าแคนอะติ FC เต้าแคนก็ไม่น้อยนะคะ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกกดไลค์ ซับสไครบ์แม่หญิงนะคะ เต้าแคนจะมีบ้าน มีห้องส่วนตัวแล้วทุกคน <laughs> บ๊ายบาย